คนอีสานนะคะก็สิเอิ้นเมนูนี้ว่าซุปมะเขือเด้อจ้า เฮาก็สิคั่วพริก คั่วหอมแดงเนาะจ้า ให้มันหอมๆ หอมๆ มะเขือนี่เฮาสิต้มใส่น้ำปลาแดกเนาะค่ะ อยู่ญี่ปุ่นก็บ่มีนะคะ บักเขือเขียวบ้านเฮานะคะ ก็สิมีบักเขือม่วงนะคะ อ้อยก็ได้บักเขือม่วงมาหน่วยบักใหญ่นะคะ ก็เลยมาหั่นนะคะ แล้วก็ต้มใส่น้ำปลาแดกเตรียมไว้นะคะ จะบอกว่าบักเขือม่วงอยู่ญี่ปุ่นก็หวานหวานเด้อค่ะ เคยกินไปจ้า เมนูนี้ก็คืออยากให้ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ้า เพราะว่ามันแซ่บหวานอีหลีจ้า โอ้ย กินกับข้าวนี่ข้าวเบิดกระติบเด้อจ้า ปรุงเครื่องก็สิใส่น้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสนะคะ ขาดอิหยังเฮาก็ซิมเบิ่ง แล้วก็เฮาก็เพิ่มตามที่เฮามักนะจ้า รสชาติตามที่เฮาชอบเลย ซิมแซ่บแล้วเฮาก็สิใส่ผักที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้า มีสะระแหน่ ผักชี แล้วก็ต้นหอมนะคะ หรือว่าแล้วแต่ไผมักเลยเด้อจ้า อ้อยซังก็สิใส่สามผักนี่นะคะ ใส่สามผักนี่ก็หอมแซ่บแล้วจ้า อยากบอกว่าน้ำลายก็แตกสวดๆ ในปากอีกแล้ว แล้วก็อยากกินอีกแล้ว แต่ว่าก็สิกินหลายบ่ได้เนาะ คันกินหลายกว่านี้ก็คือข้าวแลงคือสิกินบ่ได้เนาะจ้า วันนี้ก็สิมาแปลกเนาะจ้า เพราะว่าอยากพากย์เสียงอีสานเนาะจ้า ทำเมนูอีสานแล้วก็อยากพากย์เสียงอีสานเนาะ อันนี้แล้วแล้วเนาะจ้า เฮาก็สิยกครกขวดเนาะค่ะ ขวดนี่ก็คือตักนั่นแหละจ้า ตักใส่จานเนาะค่ะ แล้วเราก็จะโรยด้วยสะระแหน่ที่เราซื้อมาปลูกเองนะจ้า อันนี้ก็แล้วแล้วเด้อจ้า นั่งตำกับพื้นนี่แหละจ้า เป็นจั่งใดจ้า เมนูนี้เป็นตาแซ่บบ่ ปิ้งปลาหมึกฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวดำพร้อมเด้ แล้วก็มีนนจังมาถ่ากินพร้อมเด้อจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อจ้า